คลิปนี้อาหารตามสั่งค่ะพี่น้องจ๋าลูกค้ารายใหญ่สั่งมาต้องทำค่ะขัดไม่ได้เลย อันดับแรกค่ะ กระเทียมบดไปเลยค่ะพี่น้องมาดามขี้คร้านสับก็เลยเอาแนวบดนี่บดเอาค่ะ แล้วก็ ข้าวค่ะพี่น้องข้าวสารธรรมดาเฮานี่ล่ะข้าวสวยนี่แหละค่ะ ล้างสัก 2-3 น้ำนะคะพี่น้องล้างจนมันสีน้ำเป็นสีปกติค่ะ อย่าให้เป็นสีขาวขุ่นนะคะ พอล้างแล้วเราก็เอาตะแกรงมาเทลงไปให้มันสะเด็ดน้ำไว้ท่าบาดนี้ ขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะแล้วก็เทน้ำมันลงไปค่ะพี่น้องใส่กระเทียมที่เราบดบางหันล่ะค่ะลงไป เจียวให้หอมๆเลยค่ะโอ๊ยตอนนี้อยากให้ กลิ่นของกระเทียมเจียวออกนอกโทรศัพท์ได้ค่ะพี่น้องสิรู้ว่าหอมปานใดเจียวไปเรื่อยๆค่ะ เจียวจนหอม3บ้าน8บ้านค่ะเจียวเสร็จแล้วก็เอาข้าวที่เรา สะเด็ดน้ำบางหันน่ะลงไปผัดกับน้ำมันค่ะพี่น้องกับกระเทียมเจียวค่ะมันสิหอมแล้วก็ใส่เกลือลงไปจักหน่อยค่ะ เฮ็ดตามมาดามเลยค่ะให้เฮ็ดให้เบิ่งจะๆเลยค่ะพี่น้อง พอผัดกับกระเทียมกับเกลือเสร็จแล้วมาเทใส่หม้อหุงข้าวเฮาค่ะพี่น้องจ๋า ตอนที่ผัดแล้วเราก็ใช้ไฟปกตินะคะ ใช้น้ำล้างกระทะเราลงไปค่ะเสียดายกลิ่นกระเทียมแล้วก็ข้าว เติมน้ำลงไปอีกจักหน่อยค่ะพี่น้อง ข้าวครึ่งลิตรน้ำก็ครึ่งลิตรประมาณนั้นนะคะวิธีหุงข้าวจะได้เม็ดสวยๆแบบนี้ค่ะ อย่าใส่น้ำเยอะนะคะพี่น้องเดี๋ยวมันจะเฉอะแฉะค่ะ กวนแหน่จักหน่อยใส่หม้อเฮาไปเลย นี่คือวิธีหุงข้าวมันไก่นะคะพี่น้อง ทีนี้เราก็มาล้างไก่กันค่ะพี่น้องอันนี้เป็นอกไก่นะคะอกไก่ล้วนๆค่ะพี่น้องประเทศฝรั่งหาหนังไก่บ่ค่อยพ้อดอกค่ะ เว้าพื้นมาดามนี่อยากกินหนังไก่พู้นล่ะมันจั่งแซ่บมันจั่งมันล้างให้สะอาดเรียบร้อยจนหมด กลิ่นไก่นะคะพี่น้องเราก็ใส่หม้อของเราค่ะ มาดามกินกับลูก2ตอนก็พอค่ะพี่น้อง2อกค่ะกินหลายมันสิทุกข์ค่ะพี่น้องจ๋า ใส่น้ำลงไปพอท่วมๆสักหน่อยนะคะพี่น้องเราจะ ต้มด้วยไฟไม่แรงมากค่ะให้เนื้อไก่มันสุกนุ่มใส่เกลือลงไปสักช้อนหนึ่งนะคะ เราก็ต้มไฟ ปานกลางไปเรื่อยๆค่ะ วิธีเช็คว่าไก่สุกไหมก็คือเอามีด ผ่าลงไปดูเลยค่ะ ผ่ากลางอกไปเลยค่ะพี่น้องเนื้อยังแดงอยู่เลย คว่ำมันลงไปเลยค่ะ เพราะว่าอกไก่นี้มันจะหนาพี่น้อง ปิดฝาไว้แหน่จักหน่อยไฟอ่อนๆ สุกแล้วบาดนี้ถ้าเราบ่แน่ใจเราก็เอามีดจิ้มลงไปเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งนั่นสุกเรียบร้อย อันดับต่อไปค่ะ เปลี่ยนหม้อใหม่นะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย แล้วก็กระเทียมที่เราบดเมื่อกี้ที่มันติดอยู่ในอันเครื่องบดมันนี่ เครื่องหนีบสิเนาะ แล้วก็ผัดกับ น้ำมันสักนิดหน่อยค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ น้ำต้มไก่ที่เราต้มเมื่อกี้เนี่ย เทลงกลับคืนไปค่ะ อันนี้เราจะทำน้ำซุปนะคะ เติมน้ำไปอีกสักเล็กน้อยเพื่อซดค่ะ ทีนี้ก็มาดูข้าวของเราค่ะว่ามันสุกได้ที่หรือยัง แต่มันดีดไปแล้วก็คือมันสุกแล้วล่ะค่ะ เราใช้ตะเกียบ เคียร์ๆในเด้อพี่น้องเด้อ ร่วนซุยดีมากเลยค่ะ สวยมากแล้วก็หอมมากเลยพี่น้อง น้ำต้มซุปเฮานี่ ตักฟองมันออกในเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พอตักฟองออกหมดเราก็ใส่ผักกาดขาวลงไปค่ะ นี่ของมาดามนะคะ มันจะคล้ายๆต้มจืดค่ะ ถ้าเป็นน้ำซุป ข้าวมันไก่บ้านเรามันจะมีหัวไชเท้าแต่มาดามไม่มีค่ะ ก็ใช้ผักกาดขาวแทนให้ลูกกินค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาหั่นไก่กันเลยค่ะ ไก่สุกพอนุ่มนิ่มนะคะ อกเนื้อล้วนๆเลยค่ะพี่น้องจ๋า ไม่มีกระดูกค่ะ ทำพิเศษเลยค่ะ ให้ลูกค้ารายใหญ่ค่ะ เดี๋ยวลูกค้าไม่พอใจนี่ยุ่งเลย หั่นตามใจนะคะ จะหั่นแบบไหนก็ได้ค่ะ อันนี้ไม่ว่ากันแล้วแต่ความชอบใจค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาตักข้าวมันไก่ใส่จานของเราค่ะ พี่น้องจะเตรียมเสิร์ฟค่ะ ข้าวร่วนหอมมากเลยค่ะพี่น้องเอ้ย มันสิมันแล้วก็มันสิแซ่บด้วยเกลือที่เฮาผัดมันน่ะแซ่บเป็นตาหน่ายไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ง่ายคัก ตักให้ลูกไปค่ะ2จานค่ะ เตรียมเสิร์ฟ เอาไก่มาวาง เสียอย่างเดียวมาดามลืมซื้อแตงพี่น้องเอ้ย ลืมซื้อแตงเสียใจอย่างแรงเลยเลยไม่มีสีสันให้พี่น้องได้ดูเลยค่ะ จืดขาวชืดไปเลย แต่ว่าความอร่อยนี้สุดยอดนะคะ แม่ค้าก็เริ่มจะเป็นอัลไซเมอร์ค่ะลืม อันนี้ของลูกนะคะ สีสันก็จะไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่เพราะลูกไม่กินเหมือนเราค่ะ น้ำจิ้มเขาไม่กินค่ะ น้ำจิ้มแบบว่าเหมือนบ้านเราไม่เอาเลยค่ะ เขากินไม่ได้ ก็ปรุงที่ข้าวมันอร่อยแล้วค่ะ แล้วก็ซดน้ำซุปให้โล่งคอค่ะ ลูกสาวของมาดามนี่แหละค่ะ ลูกค้ารายใหญ่ อันนี้ของมาดามค่ะ ใส่พริกสวนลงไปเลยค่ะ หนึ่งกำมือ นี่ค่ะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ของมาดามค่ะ สุดยอดของความอร่อย สะใจค่ะ เปรี้ยวเผ็ดมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า ด้วยพริกขี้หนูสวนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ